เอาละท่านผู้ชมหลังจากคลิปเมื่อวานที่ว่าผมไม่ดิจากคลิปเมื่อกี้ที่ว่าผมได้ทำไปเพราะว่า คลิปสี่นาที ว่าผมขี้เกียจใส่ ตัวเลขโทรศัพท์ แล้วไอ้แมวตัวไปไหนวะ ผมละแมวอะ แมวอยู่ไหน แมววิญญาณแมว วิญญาณแมวไหนวะ วิญญาณแมว วิญญาณแมวไหนวะ มันต้องเป็นห้องใดที่ผมเลือกอันนี้แน่เลย วิญญาณแมว นี่คือเกมอะไรวะ ไม่ใช่เข้ามาอ๋อเป็นสัญลักษณ์นี้ วิญญาณวิญญาณแมววิญญาณแมว วิญญาณ วิญญาณ วิญญาณแมววิญญาณแมววิญญาณแมว นี่อะไร บัตรกับ อาจจะที่ใส่ของกินนะครับแล้วก็ บ้านนี้แปลกๆเลย เด็กตรงทางวิเศษไม่รู้ว่าทำอะไร ล็อก นี่ก็ล็อก ลิฟต์มันใช้ไม่ได้ นี่เก็บเก็บไปให้ครบใช่ไหมเนี่ย ไอ้กระต่ายเปิดกูเยอะ เดี๋ยวผมขึ้นตึกมาใช่ไหมเนี่ย นี่คือตึกแล้วอันนี้คือ เด็กน้อย อ๋อลืมปิดไฟ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงทำไมถึงมันถึงไม่นอน โอเค ไอคลิปเมื่อกี้ ว่าอยู่ทำไมถึงไม่นอน นอนเลยเพื่อน โอเค อันนี้อะไรผมไม่ทราบ เบาเสียงก่อน แต่กูติดลิขสิทธิ์ ไม่รู้นะเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ร้องไห้ไปเด็กหน่อย ยังไงบ้างบักหำ อืมเป็นไงบ้าง ปกตินะ ก็นอนไปแล้วกัน นี่ทำไมเกมแหลกจังวะ อยู่ๆจะแหลกก็แหลกโอ้ เออ อะไร ทำอะไร อะไรยังไง ไม่มีอะไร แล้วผมทำอะไร ไปหาเด็กก็ได้ เด็กเหมือนจะชอบแกะไว้ กูดไนท์กับเด็กน้อยอ๋อเปิดปิดไฟละ กลัวกับเกมนี้ หลอนกว่าที่คิด ให้นมฉัน ให้นมฉัน บอกดีๆก็ได้ อีล็อก
กินสุกี้ปะ
สุกี้กินครับ
กินไหม
กิน ทำไมเกมนี้น่ากลัวจังวะ ไอเด็กน้อยอยู่ไหน นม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 ให้มันนมให้มัน นมมันจะเปิดห้องได้ อู้หู ไอเด็ก อืมเจ้าเลย ไปรีบออกรีบออกรีบออก หืมฝุ่น ทำไมฝุ่นเข้า ทำไมมีฝุ่น อี อี ล็อกมันก็ล็อกกันเยอะจัง คิดมัด หน้าตาดุจังอะลูก ไอ้นมเจอก็นมไม่ต้องร้อง ขี้แตกด้วย ถ้าออกห้องน้ำกูตาย นี่เอาไป ขอโทษนะจ๊ะ มาใส่น้ำเพื่อน ไปไป อีไม้กระถาไม้กระทาจำได้ไม้กระทาใครกับเด็กไม้กระทาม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 า ไปไปแล้วไปแล้ว ไอเด็กผีตาย ท่องคาถา ชีซังมัชชะเคโว อีอย่าลง ไอเด็ก ไปนอน บ้านมืดจังวะ หนูไปนอนไปนอน จะนอนไม่ลุกเอ้ยนอนก่อนบ้าพี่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 บ้าเว้ย อีเออ หนู อีอีอี อูอะไร ก็อด พระเจ้าเหรอ เด็กคนนี้เป็นพระเจ้าเหรอ เด็กคนนี้ หืม ทางไป โอเค โอ เอ็น อี วันหนึ่ง วันนี้วันแรก นะ อ่าละเด็ก ไปเที่ยวกันไป ให้กินนมก่อน ให้กินนมเพื่อ ระงับสติอารมณ์นะ อู้อุ้ย อ่ะกินนมกินนม ขี้อีกแล้วยิ้มหวานเนาะ ยิ้มหวานจริงๆ อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมนะครับผม ไอเด็กจะไปเที่ยวไหม อย่าลืมไปติดตามนะครับผมช่องช่อง ช่องดีมีสาระ แต่ดูแล้วก็ไม่มีสาระ กระต่ายขาว ให้ตามกระต่ายขาวไปใช่ไหม ผมไม่รู้นะอันนี้ผมเบาจนผมแทบไม่ได้ยินแล้วแต่ผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะได้กิได้ยินหรือเปล่า ลิฟต์ ลิฟต์ กดลิฟต์ เก้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เดี๋ยว นี่มันรูปลงไม่ใช่เหรอ นี่ <laughs> ควรเข้าไปดีไหม ดูจากลักษณะไม่ควรเข้าไป แป๊บหนึ่งนะทำใจก่อน มาไป อ่ากด อ่าจะเรียกไอเด็กนี่ว่า เทโวกันอ่ะไอเด็กเทโว ไอเทโว นี่เดี๋ยวบาปเดี๋ยวบาปเอาชื่อว่า ตั้งชื่อว่าเยี่ยวแล้วกันเยี่ยวเยี่ยวเออไอเด็กเยี่ยว อ่ากด อันนี้แล้วกัน ชั้นละ ขยับไม่ได้ ล็อกอินตัวได้โผล่ป่ะน่ะ โนนะโนไม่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  อะไร ไงทำไมอะไรยังไง มึงมาแน่มึงเอาแน่อะไร ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้ภาคแรกโนดที่ไป ไอ้หนู ว้าว ทางตรง ก็ตามกระต่ายขาวใช่ไหม มันจะบอก กระต่ายขาวอ่ากระต่ายขาวนี่ ออกไป ล็อก อู้เด็ก อ่ะหนูขอกุญแจหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บ ขอหน่อย อ่าคือผมเหมือนจะต้องเก็บเออ โน้ตอะไรอ่ะ ใส่กับ เนี่ยเหรอ ใส่ อ่า อันนี้เก็บไหม คนละอันกัน กระดาษ นู่นเลย อันนี้เพลงอะไร ขอผมสืบแป๊บนึงครับผมไม่ได้ยิน เจ็บ โอ้โอ้ หืม ทำไมหน้าเหมือนเด็กจังอะ เด็กหน้าเหมือนเองเลยนะเว้ย เฮ้ย อันนี้อะไรกลาง เด็ก เด็กคนนี้มันเป็นเด็กปกติแต่ถูกบูชายันปะ น่าจะใช่ ดนตรี ฟังหน่อย เพลงอะไร เพลงอะไรวะ อ้าว ไม่ชอบใช้ปุ่ม โอ้ครับ ผมผิด ผมกดอีกทีเหรอ อ๋อกดไม่ได้ มีอะไรทางเนี้ยมีอะไร มีอะไร บอกผิดกับบอกผิดกับบอกผิด มานี้นะทุกคนได้ยิน แผ่น เสียง อะไรวะเนี่ย เสียงเพลง จะมีตัวตามมาถ้ามีนะเฮ้ย ทำไมคล้ายๆฮักกี้จังเลยฉากแบบต้องเข้าไป โอเค เครื่องเล่นดนตรี ไอเพลงไม่มีประโยชน์ เพลงอะไร เดี๋ยวจะพาไปเอ้ยพี่ โอเคทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงตัวแล้วเท่านี้ด้วยครับผมหลังจากเราปรับตรงนี้ได้ก็ช้าก็ปาเวลาไปเป็นจำนวนสองสิบสองนาทีนะครับผมเดี๋ยวต่อ อี พี หน้า อี พี สามนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ทำไมกดหยุดไม่ได้